อ้าวแล้วนี่ตกลงโทรศัพท์ของใครเนี่ยทำไมไม่รับสายสักทีฮะ
พ่อเองโทรมาแล้วไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวฉันจะวางสายแล้วนะ
เองกับผมเองครับ สายใจคนขับรถเจ้านายเก่าไงครับท่านอยู่บ้านใช่ไหมครับตอนเนี้ยผมอยากจะแวะไปเยี่ยมเยียนท่านสักหน่อยอ่ะ
แล้วจะถึงกี่โมงล่ะ
โอ้ยนี่น่าจะจวนถึงแล้วล่ะครับเจ้านายฮัลโหล ขอเข้ามาแล้วครับ ให้เจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาเลยแหละครับได้ครับถ้าเจอสามแยกให้เลี้ยวขวาอีกนะฮะได้ครับอ้าว
มาถูกท่านด้วยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เออคุณตาใจคะมือสั่นไม่สบายป่ะคะทำไมสั่นแบบนั้นนะ
โอ้ย ไม่รู้สงสัยจะตื่นเช้าเกินไปมั้ง แล้วเดี๋ยวเรื่องที่หลับที่นอนเดี๋ยวลูกจัดการเอง
มีอะไรก็บอกนะ ไม่สบายหรือเปล่า
ท่านอาจารย์ท่านพ่อครับ กับผมขออัญเชิญท่านอาจารย์ประทับ สถานที่นี้นะครับถึงแม้จะคับแคบไปหน่อยแต่ก็ท่านอาจารย์ก็ ต้องทนนิดนึงเพราะว่าจะรีบกลับนะครับ เชิญอาจารย์พ่อท่านประทับเลยนะครับ อัญเชิญครับ ท่านอาจารย์พ่อ ท่านกุมารทอง เชิญท่านควายธนูผู้มีพระคุณ พายานันศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย แล้วทำไมมัน ปวดเมื่อยอย่างนี้ล่ะ มันอ่อนเพลีย โอ้ยทำงานแค่นี้ทำไมมันเหนื่อยจังวะ โอ้ย โอ้ย ทุกคนเชิญเลยนะครับวันนี้ผมบริการเต็มที่นั่งเฉยๆก็พอนะครับ <laughs>
เอาแล้ววันนี้เรามาชิมกับข้าวของเจ้าใจกันดูบ้างนะ
อ้าวเจ้าแม่มาพอดีเลยแม่มาทานข้าวก่อนที่จะไปไหนลูกนี่มาชิมฝีมือพ่อครัวคนใหม่ก่อน
เดี๋ยวผมขอตัวเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนห้องก่อนดีกว่าครับ
อ๋องั้นรีบลงมานะ
นี่ ใครได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนดาวไหมคะเนี่ย
กลิ่นคล้ายๆธูปนะ
ใช่ค่ะแม่
มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวฟ้าช่วยไหมคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวหนูตักเองก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
อะไรอะแม่
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ดูนี่สิครับ ห้องนอนแม่อะกลายเป็นตำหนักของเจ้าเข้าผีไปแล้วอะ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ
อุ้ยคุณแม่คะอย่างนี้น่ากลัว
ไอ้เจ้าใจทำเรื่องซะแล้วไหมเนี่ย
คุณพ่อครับอย่างนี้คงต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะครับ
เออ
เดี๋ยวฟ้ากับแม่ไปแมคโครซื้อโต๊ะคุณไปปักของตลาดซื้อดอกไม้
ทำไมคะ
มาตั้งโต๊ะแล้วก็ให้คนบูชา
เจ้านายครับ ไอ้ที่เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยที่ผมทำตัวแบบเนี้ยก็เพราะไอ้แผนนะครับ ไอ้แผนเนี่ย มันเป็นคนที่ทำงานโรงงานทำถ่านไฟฉาย แล้วผมเป็นคนส่งแร่แมกกานีส ไปส่งที่โรงงานของมัน มันก็เป็นคนงานทำงานอยู่ที่นั่น บังเอิญเลย บ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของมัน ปรากฏว่าพอเลิกงานมันก็จะชวนพรรคพวกของมันมากินเหล้ากินยา พอเมาได้ทีมันก็ส่งเสียงเอตโลโวยวายเอตโลโวยวายวุ่นวายไปหมด
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะที่แกจะต้องมาตั้งโต๊ะบูชา พวกผีกุมารทองอะไรเนี่ยในห้องนอนหลานฉัน
เดี๋ยวสิครับผมยังพูดไม่จบ ผมก็ยังทนต่อความรบกวนของไอ้แผนมันไม่ไหวมันยังส่งเสียงเอตโลอยู่นั่น ผมไม่ได้โกรธมันมาก ผมก็ไปโทษกับมันว่าไปขู่มัน ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกถ้าทำอีกผมจะไปบอกเจ้านายมันแล้วให้มันไล่ออก มันจะออกทั้งหมด มันก็เลยโกรธแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ มันก็เลยใช้วิชาคุณไสยใส่ผมครับ
ฮะ
ตั้งแต่นั้นมา ผมก็รู้ตัวว่าร่างกายผมผิดปกติ ขาแข้งเดินไม่เหมือนคนเขา มือไม้ก็สั่นไปหมดบังคับก็ไม่ได้ ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลย ไปศึกษาวิชาคาถามาสู้กับแผนมัน
อย่างนั้นคืนนี้คุณตาก็อาจจะต้องปลุกพระฤาษีมาสู้กับควายธนูอย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วคืนนี้ผมจะนอนอย่างไงล่ะครับ เฮ้ยพี่ฟ้า ผมไปนอนกับพี่ฟ้าด้วยได้ปะ
โอ้ยได้เลยมาดีมาดีพอดีเดี๋ยวเราไปนอนกับแม่พอดีเลย
เฮ้ยพี่ฟ้าทิ้งแม่ทำไมเนี่ย คุณแม่ครับเดี๋ยวพอจะมีที่ว่างเล็กๆได้ไหมครับเดี๋ยว
เอ้ยแม่ไม่มีหรอก ไม่กลัวอะไรหรอก จริงๆแล้วเนี่ย คุณอาใจ นอกจากไอ้เรื่องคุณสงคุณไสยที่คุณอานึกแล้วคุณอายังเคยคิดที่จะไปปรึกษาหมอมันอาจจะเป็นทางอื่นที่คุณอาเป็นก็ได้ครับอาจจะมีโรคอื่นที่คุณอาเป็นคุณอาเคยคิดไปหาหมอไหมครับ
อืม
นั่นน่ะสิ คุณสายใจไปหาหมอไหมจะให้ตาจากพาไป
ใช่ ฉันพาไปเองไม่เป็นไรหรอกนะ
ผมไม่รบกวนคุณนายหรอกครับ แต่ขอบอกคุณนายไว้อย่างหนึ่ง ถ้าคุณนายไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะครับ แล้วทุกคนรู้บ้างไหม รู้บ้างไหม ว่าบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้มันตั้งอยู่บนทางสามแพร่ง ดูพูดแล้วขนลุกเลยเห็นไหม
คุณอาทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ นี่ดูสิคะ เด็กๆกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
เอานะเอานะไปนอนได้ละดึกละไปเถอะไปแยกย้ายกันนอนดีกว่า
ไปด้วยค่ะ
ถ้าขึ้นนอนกันแล้วกันเหลือสองคนเนี่ย
ไม่ค่ะ
มันก็เลยโกรธ แต่มันไม่กล้าทำอะไรผม แต่มันก็ใช้ วิชา อะไรวะ
นับ5ครับ4 3 2
เดี๋ยวคุยกันที่โรงเรียนก็ได้
เอา ไม่ใช่ของผมของคุณพ่อ
อ้าว
เราต้องดึงคอ
สัตว์สะโพกเอามาใหม่พร้อมนะ